หลังจากจอห์น ลีร่วมพิธีสาบานตนรับตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา และเป็นวันที่ฮ่องกงเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี การกลับคืนสู่มาตุภูมิ
大概两年前，
จอห์นลีผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงคนใหม่
啊，政府已经在教育方面呢加大工作
ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว
的力度了。
ซี ซี ที วี
第一，
ถึงการบริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงในเรื่องการศึกษา โดยตอกย้ำถึงการปลูกฝังเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและความเชื่อมั่นให้กับเยาวชน
有交流团，有啊
โดยจะสานต่อเรื่องการปรับปรุงเนื้อหาในหลักสูตรการศึกษา
姊妹学校的计划等等，
เรื่องประวัติศาสตร์จีน
国家发展的元素，
ระบบการเมืองการปกครอง
啊，让他们更认识
รัฐธรรมนูญกฎหมายต่างๆความเข้าใจเรื่องมาตุภูมิ
啊国家的历史、国家的发展。
รวมไปถึงเสริมสร้างการทำกิจกรรม อย่างการทัศนศึกษา มีโครงการแลกเปลี่ยน เพื่อให้เยาวชนมีความเข้าใจในประวัติศาสตร์และการพัฒนาประเทศ
啊，也加入有有关我们的
ลีกล่าวว่าครูเป็นผู้มีอิทธิพลอย่างมาก
政治制度。
ครูจึงต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนเป็นอันดับแรก
当然，啊，老师的操守啊需要要提升的，
การอบรมครูจึงเป็นสิ่งสำคัญ
因为他们影响实在太大了。
โดยต้องร่วมกับหลายองค์กร
在教育局啊，
ออกแบบการพัฒนาครูในหลายหลักสูตรอย่างต่อเนื่องเพื่อจะยกระดับครูผู้ที่จะดูแลเยาวชนของชาติต่อไปในอนาคต
我都提出要求，他在这方面呢都要再加大这个力，让我们的年轻人
โดยสำนักการศึกษาจะขับเคลื่อนเรื่องนี้
更加认识国家，认识我们的历史和发展。
เพื่อให้เยาวชนของฮ่องกงเข้าใจประวัติศาสตร์และการพัฒนาประเทศได้ดีขึ้น